โอ้ย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนฟุตบอลทุกท่านนะครับ พบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนบานด้านกีฬาฟุตบอลครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย ไม่ได้มาทุกวัน แต่เมื่อมีเวลาที่สำคัญเราก็มานะแจ๊ะเอ้ยนะจ๊ะนะครับก็ฝากไว้ด้วยกับการติดตามการกดไลค์กดแชร์การกดคอมเมนต์ทักทายกันนะครับ รวมถึงมีผลิตภัณฑ์นะครับ เสื้อกีฬาฟุตบอลสโมสรชั้นนำอาจจะเป็นของ Made in Thailand นะครับในแอป Shopee นะครับเดี๋ยวผมเอามาใส่ตะกร้าไว้หลากหลายสโมสรนะครับคละๆกันไปแต่ของลิเวอร์พูลเนี่ยก็อาจจะมีทุกคลิปนะครับ เพราะว่าแอดมินเป็นสาวก The Kop จ้า วันนี้ลืมเอาผ้าพันคอจากอังกฤษมาฝากอะ ลืมดูลืมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปหยิบก่อนเบรกแป๊บ นี่ นี่ครับ ของแท้จากอังกฤษครับที่ผมลงใน Facebook โชว์ไปแล้วนะใครที่ตามผมใน Facebook ก็จะรู้ครับโอ้โห Exclusive to Liverpool เอฟ ซี ด้วยนะครับ เป็นเนื้อผ้าที่ก็ ถามว่ามันต่างจากอันข้างบนของผมไหมนะครับก็ มีความแตกต่างอยู่เพราะว่าอันข้างบนเนี่ยซื้อในซื้อในไทยนะครับหลักร้อยอันนี้ก็จริงๆก็ราคาหลักร้อยนะครับสิบสี่ปอนด์ สิบสี่ปอนด์ ตีเป็นเงินบาทตอนนี้หนึ่งปอนด์ก็น่าอยู่ประมาณสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดกว่าๆนะครับก็ประมาณห้าร้อย หกร้อยบาทอ่ะตีเลขถ้วนๆหกร้อยบาทประมาณนี้นะครับก็เป็นน้องสาวกับน้องเขยนะครับพอดีไปเที่ยวอังกฤษช่วงปีใหม่ไปดูแดงเดือดที่เสมอ สองสอง ด้วยก็เอามาฝากผมเห็นไหม เป็นไงสุดยอดอ่ะแค่นี้แหละเดี๋ยวพวกหมั่นไส้อันนี้ไม่ให้นะไม่ต้องขอนะครับไม่ขายไม่อะไรทั้งสิ้นนะมีคุณค่าทางจิตใจ จวด อ่ะมาพูดถึงเรื่องของฟุตบอลกันหน่อยนะครับเมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลชุด สำรองอ่ะมาครับนักเตะบางคนนี่ผมก็เพิ่งได้ยินชื่อด้วยแล้วก็มีโดนใบแดงไล่ออกด้วยในช่วงท้ายเกมนะครับก็ เป็นบทเรียนไปนะครับ นันนันโลใช่ไหม <laughs> นันโลหรือนันโยอะไรไม่รู้นะครับลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็ โดนใบแดงไล่ออกในช่วงท้ายเกมก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับ บุกไปแพ้กับ พี เอส วี ไอน์โฮเฟน จากลีกฮอลแลนด์ไป สองประตูต่อสามนะครับจริงๆลิเวอร์พูลมีช่วงเวลาที่ดีที่จะ ไม่แพ้แล้วกันใช้คำว่าไม่แพ้อาจจะเสมอก็ได้นะครับก็คือ มีช่วงที่ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับจากจุดโทษของโคดิกักโป แล้วก็คนเรียกจุดโทษคือเฟเดริโกเคียซ่านะครับ รวมถึงประตูที่สองที่ลิเวอร์พูลขึ้นนำ สองหนึ่ง หลังจากโดน ไอโฮเฟนตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง เนี่ยนะครับลิเวอร์พูลตีเสมออ่าลิเวอร์พูลขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนาทีที่สี่สิบจากฮาวิเอเลียตแล้วเป็นการซ้ำลูกยิงของเฟเดริโกเคียซ่าผมเชื่อว่าใครที่ดูถ่ายทอดสดเมื่อคืนนี้ก็น่าจะ น่าจะ แฮปปี้กับผลงานของเฟเดริโกเคียซ่าที่เล่นเต็มเกมนะครับที่เล่นเต็มเกมรวมถึงฮาวิเอเลียตที่เริ่มมีประตูมาฝากแฟนๆด้วย แต่ลิเวอร์พูลเองก็ด้วยแผงกองหลังเซนเตอร์ฮาฟที่ใช้เจเลควันซ่าจับคู่กับ แอนดี้โรเบอร์สันนะครับแผงกองกลางที่มันมีวาตารุเอนโดแล้วรายล้อมไปด้วยเด็กๆทั้งนั้นเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ นาทีที่ สี่สิบห้า ก็โดนตีเสมอ สองสอง แล้วก็ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกก็โดนยิงแซงไป สามสอง นะครับครึ่งหลังทำประตูอะไรกันเพิ่มไม่ได้ก็จบไปลิเวอร์พูลก็แพ้นะครับ ตรงนี้มันก็น่าสนใจนะครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลไปคร่าวๆนิดนึงผม อาจจะ บางคนไม่คุ้นชื่อนะครับใช้คำว่าบางคนเนาะ กองหลังผู้รักษาประตูเป็นคิเวนคิเลเฮอร์นะครับกองหลังเป็นแอนดี้โรเบอร์สันเทเรควันซ่าคู่เซนเตอร์นะครับ ก็ล็อบโบเป็นกัปตันทีมด้วยนะครับ ซ้ายซิมิการ์ดขวาคอนเนอร์แบดลีย์นะครับตรงกลางนะครับใช้เจมส์แมคคอนเนลนะครับทางแล้วก็วาตารุเอนโดฮาวิเอเลียตนะครับ แล้วก็ข้างหน้าสามคนนะครับใช้เฟเดริโกเคียซ่าเจเดนแดนส์แล้วก็โคดี้กักโปซึ่งกักโปก็ทำประตูได้ด้วยรวมถึงฮาวิเอเลียตนะครับส่วนตัวสำรอง นะครับมี เอ่อเทรนต์ คอนเน่โดเฮอร์ตี้ อิซักมาบายาวิซาจารอสวิสลาฟยารอสนะครับอันนี้ตัวเป็นผู้รักษาประตูสำรองนะครับแล้วก็มีอามารานันโดที่ว่าโดนใบแดงนะครับ เอ่อนันโดนี่ถูกส่งลงไปแทนเจเดนแดนนาทีที่แปดสิบสามนะครับประมาณที่แปดสิบแปดก็โดนไล่ออกนะครับไอ้ไอเด็กเวน นะครับแล้วก็มี นายโยนี่เอ็นโยนี่นะครับลงแทนแอนดี้โรเบิร์ตสันรวมถึงเทเลอร์มอร์ตันลงแทนคอดี้กักโปนะครับในช่วงต้นครึ่งหลังก็ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็เป็นดาวรุ่งหมดเลยนะครับในแผงตัวสำรองเนี่ยนะครับพวกตัวหลักๆก็ มีที่บาดเจ็บอยู่ตอนนี้คือโจโกเมสโชต้าแล้วก็มีรายชื่อบาดเจ็บเพิ่มเติมคือเคอร์ติสโจนส์ครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าอาจจะเปลี่ยน อาจจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับอาจจะเปลี่ยนหรือเปล่าเกี่ยวกับ อาจจะป่วยหรือเปล่าสำหรับโจนส์นะครับ อ่ะแล้วก็พอแข่งจบนะครับก็ถือว่าทีมยักษ์ใหญ่มาพาเหรดกันตบเท้า เข้ารอบไม่ว่าจะเป็นเข้ารอบอัตโนมัติก็คือหนึ่งในแปดอันนี้เข้ารอบ สิบหกทีมอัตโนมัติ ส่วนอันดับเก้าถึงอันดับยี่สิบสี่ก็เดี๋ยวไปจับคู่ประกบคู่แล้วก็เล่นเพลย์ออฟกันเย้าเยือนอีกสองเกมนะเพื่อหาอีกแปดทีมตามแปดทีมแรกเข้าไปแล้วก็เขามีการจัดสรรปันส่วนแล้วแหละเกี่ยวกับเรื่องของอันดับตารางคะแนนว่าจบ อันดับไหนจะเจอกับทีมอยู่ในช่วงอันดับไหนผมขออนุญาตไม่ลงลึกรายละเอียดแล้วกันเดี๋ยวงงเดี๋ยวรอวันที่เขาจับคู่ประกบแข่งเลย แต่ว่ามันมีข้อมูลจาก สื่อออกมาคร่าวๆนะครับว่าลิเวอร์พูลนะครับมีโอกาสที่จะ พบ สี่ทีม นะครับพบสี่ทีมจากสองประเทศซึ่งเป็นเรื่องที่ตลกมากนะครับไม่น่าเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะมีโอกาสเจอจากทีมเอ่อเจอทีมจากสองประเทศเท่านั้น นะครับ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือทีมแปดอันดับแรกนะครับทีมแปดอันดับแรกเนี่ยก็ต้องรอเจอทีมที่อยู่ในอันดับอย่าง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะอยู่ในอันดับ ที่ที่อันดับต่ำกว่าอันดับเก้าอ่ะเอ่อที่อันดับต่ำกว่าอันดับแปดก็คืออันดับเก้าถึงอันดับยี่สิบสี่อ่ะพอเพลย์ออฟแล้วอ่ะมีโอกาสที่จะเจอ สี่ทีมเหล่านี้ ซึ่งสี่ทีมเหล่านี้มีใครบ้างครับมีหนึ่ง ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับสองโมนาโกครับ สาม สปอร์ติ้งลิสบอนครับแล้วก็สี่ เบรสครับ สรุป แล้วลิเวอร์พูลมีโอกาสเจอทีมจากลีกเอิงฝรั่งเศส กับลีกโปรตุเกสหรือโปรตุเกสครับ ลีกเอิงฝรั่งเศสก็คือปารีสโมนาโกแล้วก็เบรสครับ ส่วนสปอร์ติ้งลิสบอนคือลีกโปรตุเกสครับ <laughs> แข่งจบเนี่ยเมื่อคืนปารีสก็ชนะนะครับแมนซิตี้อะไรพวกนี้เข้ารอบหมดนะครับทีมยักษ์ใหญ่เข้ารอบหมดเลยนะครับทีมยักษ์ใหญ่เข้ารอบหมดเลยไม่มีใครตกนะทีมใหญ่นี่มีใครตกบ้าง มีซาบวกมีไลป์ซิกเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าเป็นทีมใหญ่อะไรมากมายนะครับชัคเตอร์โดเนตสตุตการ์ดดินาโมซาเกร็บเนี่ย นะครับไอ้พวกนี้คือตกหมดอันดับยี่สิบสี่คือคลับบรูซนะครับคลับบรูซสปอร์ติ้งลิสบอนยี่สิบสามแมนซิตี้ได้อันดับยี่สิบสองนะครับก็คือชนะด้วยก็ก็เพียงพอที่จะเข้ารอบยูเวนตุสมานะครับ เบนฟิก้าปารีสเอซีมิลานบาเยิร์นมาดริดดอร์ทมุนด์นะครับแล้วก็อาตาลันตานี่คือ นี่คืออันดับเก้าลงมาถึงอันดับยี่สิบสี่นะครับแปดอันดับแรกนะครับลิเวอร์พูลจบด้วยอันดับหนึ่งจ่าฝูงนะครับแล้วก็ตามมาด้วยบาร์เซโลนาอาร์เซนอลอันนี้ไม่เปลี่ยนนะครับแล้วก็ตามมาด้วยอินเตอร์อันดับสี่แอตมาดริดอันดับห้าเลเวอร์อันดับหก ลิวลีกเอิงอีกทีมหนึ่งนะครับได้อันดับเจ็ดแอสตันวิลล่าอันดับแปดครับเท่ากับในแปดอันดับแรกมีทีมจากลีกอังกฤษเนี่ยนะครับพรีเมียร์ลีกไปถึงสามทีมนะครับลิเวอร์พูลอาร์เซนอลวิลล่าส่วนแมนซิตี้ก็ยังกระโดดเข้ามาร่วมได้ในเฮือกสุดท้ายก็ยังยังได้ลุ้นต่อนะครับแฟนๆเรือใบ นะครับเพราะนั้นดูจากตรงนี้มันก็ ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าที่ลิเวอร์พูลจะเจอเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่ แฟนๆลิเวอร์พูลก็น่าจะ น่าจะพอใจแหละว่ากับผลงานชนะเจ็ดแพ้ไปหนึ่งในรอบคัดเลือกของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแบบรูปแบบใหม่ด้วยนะครับมันทำให้ ลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะมองถึง รอบแปด ได้เลยนะครับเพราะว่ารอบสิบหกเนี่ยโอเคโมนาโกอ่าประธานโทษปารีสแซงต์แชร์กแมงชื่อชั้นอาจจะดูดูสูงกว่าโมนาโกลิสบอนแล้วก็เบรสแต่ ปารีสมันไม่มีไม่มีเอ็มบัปเป้ไม่มีเนย์มาร์ไม่มีเมสซี่ก็มีแค่ มุซาเดมเบเล่ใช่ไหมแล้วก็ตัวอื่นก็ที่ คือถามว่า ลิเวอร์พูลสู้ได้ไหมนะครับแต่เราก็ต้องอย่าลืมว่าปารีสเองเขาก็เคยชนะ นะครับเขาเคยชนะแมนซิตี้มาแล้วนะครับที่ปาร์คเดอแพรงเนี่ยวันนั้นนี่แมนซิตี้บุกไปนำ สองศูนย์ ด้วยในเกมนัดที่เจ็ดของรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรอบคัดเลือกเนี่ยนะครับ แต่กลายว่าปารีสยิงแซงสี่ลูกเลยเพราะนั้นตรงนี้ก็ประมาทไม่ได้ถ้าแฟนลิเวอร์พูลบางคนอาจจะมองว่า เฮ้ยไหวหรือเปล่า อ่าหรือว่าลูบปากเฮ้ยหมูทั้งนั้นเลยนะครับหมูปารีสหมูโมนาโกหมูเบรสหมูสปอร์ติ้งลิสบอน ผมว่าคิดผิดคิดใหม่นะครับลิเวอร์พูลเองก็ต้องเตรียมทีมให้พร้อมเตรียมความพร้อมให้ดีโดยเฉพาะเรื่องของสภาพความฟิตแล้วก็เรื่องของสมาธิในเกมนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอลุ้นนะครับเรื่องการจับสลากวันไหนเนี่ยอาจจะต้องรอลุ้นการประกบคู่ของทีมอันดับเก้าถึงอันดับยี่สิบสี่ก่อนว่าใครจะเจอใครแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับสื่อใหญ่ๆช่องใหญ่ๆเขาคงลงรายงานกันไปหมดแล้วส่วนผมก็พูดคุยกันแบบบ้านๆแต่เพียงเท่านี้กลับมาที่ลิเวอร์พูลครับเมื่อคืนนี้ถึงจะแพ้แต่ผมเฉยๆมากกับสกอร์เพราะคาดเอาไว้อยู่แล้วเห็นรายชื่อผมไม่ได้ดูถ่ายทอดสดหรอกแต่ผมเห็นรายชื่อเนี่ยผมก็รู้แล้วว่าเออไม่แพ้ก็ดีนะครับแล้วก็นี่สามารถยิงได้ถึงสองประตูก็ ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับช็อตผิดพลาด ก็อาจจะดูง่ายดูหน่อมแนมไปหน่อยซึ่งอาร์เนอร์เองก็คง อาจต้องไปติวเข้มแหละนะครับแม้ว่ามันจะเป็นชุดเล็กชุดที่แบบว่าส่งลงมางั้นๆอันนี้คงจะไม่ได้เป็นการดูถูก เอ่อ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนนะครับแต่มันคงเป็นในลักษณะของการ เอ่อ rotation นักเตะแล้วก็ถือเป็นช่วงช่วงโอกาสที่ดีนะครับในการที่จะทำให้ เอ่อลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับได้พัก ตัวหลักๆด้วยนะครับได้พักตัวหลักๆด้วย โดยเฉพาะพวกโมซาร่านะครับโดยเฉพาะไลอันกาฟินแบก เล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์โดมินิกโซบอสไลฟันไดโกนาเต้เทรนต์ เนี่ย นะครับลุยดิอาสดาวิน ตอนนี้คือ โอ้โหได้พักกันเต็มๆอลิสันเบเกอร์ได้พักกันเต็มๆเพราะนั้นเป็นเรื่องที่เราไม่ควรจะต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับถ้ามองมาถึงตรงนี้ทีมยักษ์ใหญ่อยู่ครบนะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆนะครับทีมยักษ์ใหญ่อยู่ครบเพราะนั้นยังกาชื่อใครไม่ได้เลยนะครับทีมที่จบหนึ่งในแปด อาจจะตกรอบสิบหกทีมก็ได้ทีมที่เขากระเสือกกระสนได้ไปเล่นรอบเพลย์ออฟนะครับติดหนึ่ง ในอันดับเก้าถึงยี่สิบสี่เนี่ยเขาอาจจะไต่เต้าไปถึงแชมป์ก็ได้นะครับมันไม่มีอะไรการันตีตอนนี้เรามั่นใจในทีมเชียร์ของเราได้แต่อย่าเพิ่งไปขิงทีมอื่นเขาเยอะนะครับทุกทีมมีศักยภาพที่จะเล่น เรื่องดีๆในวันนี้คือหนึ่งเราได้เห็น เด็กๆได้ลงสัมผัสในเกมนะครับได้เรียกความมั่นใจได้เคาะสนิมได้สัมผัสบรรยากาศในรายการใหญ่นะครับพวกเด็กๆเนี่ยเขาไม่มีโอกาสได้ลงเล่นหรอกถ้าเกิดว่า สถานการณ์ของลิเวอร์พูลมันไม่ได้ลอยลำมาตั้งแต่นัดที่แล้ว นะครับถ้านัดเมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลยังลูกผีลูกคนว่าจะเข้ารอบไม่เข้ารอบหรือจะต้องไปเล่นรอบเพลย์ออฟเนี่ยผมเชื่อว่าอาร์เนอร์ใส่เต็มแต่ทีนี้คือยังไงมันก็ติดหนึ่งในแปดและที่สำคัญคือโอกาสที่จะได้ติดหนึ่งหนึ่งในสองอันดับแรกอ่ะมันชัวร์ๆอยู่แล้วซึ่งเมื่อคืนนี้บาร์เซโลนาก็ทำได้แค่เสมอด้วยลิเวอร์พูลแพ้แต่บาร์เซโลนาแค่เสมอก็ทำให้ ลิเวอร์พูลก็ยังจบอันดับหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้ไม่มีอะไรที่ต้องไปซีเรียสไปด่าไปอะไรทั้งสิ้นนะเพราะผมยังเห็นโพสต์ของแฟนบอลบางคนแล้วกันผมไม่อยากจะบอกว่าเป็นแฟนลิเวอร์พูลบางคนหรอกเพราะว่าบางทีก็พวกแฟนบอลแฝงเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับนี่คือเรื่องดีๆสิ่งดีๆที่ เอามาพูดคุยกันในวันนี้ส่วนในรอบที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลเอง ในช่วงที่ผ่านมานะครับหงแดงเราก็ มีทั้งผลงานที่ดีและไม่ดีนะครับเอาชนะ อิปสวิชทาวน์มานะครับ แล้วก็ผ่านคู่แข่งที่เรียกว่าต่างชั้นวรรณะกันนะครับยังอยู่ในโมเมนตัมที่ดีแล้วก็เริ่มมีการเก็บสถิติ ตั้งแต่อดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถิติ ของผู้จัดการลิเวอร์พูลหรือสถิติของการ ที่จะ อะไรล่ะที่จะ เอามาเปรียบเทียบนะครับกับยุคของอาร์เนอร์ชล็อตว่าเออเป็นยังไงลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เนอร์ชล็อตจะไปจนถึงแชมป์ไหมตอนนี้เริ่มมีการพูดถึงการลุ้นสี่แชมป์ นะครับบางคนมองไปถึงลุ้นหกแชมป์ก็คือมองไปถึงยูฟ่าซูเปอร์คัพมองไปถึง ฟุตบอลสโมสรโลกไปแล้วนะครับสำหรับบางท่านแต่ผมไม่อยากจะให้มองอะไรไปไกลกันขนาดนั้นเอาแค่จบวันนี้วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือน เอฟ ซี บอร์นมัธที่ ปีนี้เจอทีมที่แข็งๆเนี่ยตบหัวทิ่มหมด นะครับใช้คำว่าตบหัวทิ่มหมดเลยน้อยทีมที่จะไปเก็บแต้มจากบอร์นมัธได้ลิเวอร์พูลมีเกมสำคัญอยู่สองเกมนะครับ วันเสาร์ที่ยี่สิบประธานโทษวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สี่ทุ่มเนี่ยจะไปเยือน เอฟ ซี บอร์นมัธ ซึ่งถ้าลิเวอร์พูลบุกไปเก็บสามแต้มได้เนี่ยบอกเลยว่า กระพือปีกสยายปีกแล้วเป็นการข่มขวัญคู่แข่งที่จะมาลุ้นแชมป์ไม่ต้องไปสนใจมิเกลอาร์เตต้าไม่ต้องไปสนใจอาร์เซนอลไม่ต้องไปสนใจคำพูดน้ำลายของทีมไหนใดๆเลยในการที่จะมาไซโคว่าอ่ะลิเวอร์พูลฟอร์มดีใช่ไหมไปเลยไปเอาแชมป์ให้ได้ สะกิดนิดนึงอย่าพลาดนะพลาดชั้นเสียบ มันเป็นสงครามน้ำลายเป็นสงครามจิตวิทยาที่ ในยุคสมัยไหนก็มีนะครับเพียงแต่ว่ารูปแบบการพูดอารมณ์ที่พูดคำพูดที่ใช้ คนฟังจะรู้สึกยังไงนะครับเราเป็นแฟนบอลก็ต้องก็ต้องเข้าใจบริบทตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสกับคำพูดของคู่แข่งเพราะ เดี๋ยววันดีคืนดีอาร์เนอร์ชล็อตก็อาจจะมีอะไรที่ไปสะกิด ไปสะกิดติ่งแฟนบอลคู่แข่งก็ได้นะครับอ่ามันมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาโกหกโมโหโกธาอะไรกันหรอกมันไส้มันเคี้ยวได้เอาพอหยิกหยิกคันๆนะครับแต่ไม่ต้องไปจริงจังอะไรมันมาก หลังจากที่ลิเวอร์พูลเจอกับบอร์นมัธเสร็จนะครับหงแดงเนี่ย จะตอบคำถามของ แฟนบอลจะตอบคำถามของกูรูจะตอบคำถามของ commentator ในวงการลูกหนังเนี่ย ได้ ชัดเจนแค่ไหนว่าปีนี้จะยังได้ลุ้นสี่แชมป์เหมือนปีที่แล้วหรือเปล่า ปีแล้วท่านทุกคนจำได้ลิเวอร์พูลมาชิวๆเลยนะครับโดนมกรามาเอ่อ ธันวาขึ้นมกรามาเนี่ยนำเป็นจ่าฝูงมานะครับแล้วก็มีลุ้นสี่แชมป์ พอช่วงต้นปีปุ๊บ เจอร์เก้นคล็อปประกาศ จบฤดูกาลนี้ผม จะลาออกนะครับเพื่อ เปิดโอกาสให้กับคนใหม่เนื่องจากตัวเองหมดไฟที่ทำต่ออะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่เหตุผลเราไม่ต้องไปลงลึกเคารพการตัดสินใจของบิ๊กบอสเราอดีตบิ๊กบอสเรานะครับ นั่นก็คือปีนี้ก็ลิเวอร์พูลมาภายใต้การนำทัพของอาร์เนอร์ ชล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ รูปแบบการเล่นหลายคนพูดเข้าใจตรงกันว่า มีเปลี่ยนแปลงแค่ในเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้แบบ เหมือน เจ เค จ๋าแต่มีบางช่วงบางจังหวะที่มันเหมือนกัน นะครับเดินหน้าเล่นเกมรุกเหมือนกันแต่การ เข้าทำในพื้นที่สุดท้ายนะครับหรือรูปแบบการ pressing นะครับในแดนบนแดนกลางแดนหลัง อันเนี้ยอาจจะแตกต่างนะครับดูว่าในยุคของอาร์เนอร์อาจจะมีการ smooth ในเรื่องของการรักษาสภาพร่างกาย ได้ดีกว่าในสมัยของ เจ เค แต่ถึงกระนั้นแต่ถึงกระนั้นเราก็ยังเจอปัญหาเล่นบาดเจ็บ แบบ รบกวนอยู่เรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่ามันช่วงที่บาดเจ็บมันไม่ได้ผลกระทบมาก ยังพอมีตัวที่จะมาแทนกันได้นิดๆหน่อยๆก็ทำให้ผลงานของลิเวอร์พูลในครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยมันประคองมาได้อย่างอย่างดีแล้วล่ะนะครับจะใช้คำว่าดีเยี่ยมก็ได้ ซึ่งพอไปเยือนบอร์นมัธเสร็จลิเวอร์พูลเล่นในรายการฟุตบอลถ้วยอีกสองรายการก็คือคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศเลกสอง เลกแรกเนี่ยลิเวอร์พูลบุกไปแพ้ให้กับสเปอร์ก่อนนะครับที่ท็อตแนมสเปอร์สเตเดียมมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งเพราะฉะนั้นวัน ที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะครับคืนวันที่หก คืนวันที่หกกุมภาพันธ์นะครับคืนวันพฤหัสที่หกกุมภาพันธ์ลิเวอร์พูลจะเล่นที่แอนฟิลด์เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ รอลุ้นกันเชื่อว่าอาร์เนอร์จัดหนักจัดเต็มใส่ไก่เดทองแน่นอนมีเรื่องของคลางแคลงใจที่เกิดประเด็นปัญหาว่าผู้ตัดสิน นะครับตัดสินการเป่าฟาวล์กันให้ใบเหลืองใบแดงในเกมที่แล้วที่ท็อตแนมสเปอร์สเตเดียมเนี่ยเคลียร์หรือเปล่าก็ช่างหัวมันเพราะมันผ่านไปแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้เริ่มนับหนึ่งใหม่แล้วก็ไปรอถลกขนไก่พร้อมกันที่แอนฟิลด์นะครับวันที่คืนวันที่หกกุมภาพันธ์ตีสาม เสร็จศึกวันเสาร์ถือว่าลิเวอร์พูลได้พักเยอะนะถือว่าลิเวอร์พูลได้พักเยอะเพราะว่าแข่งกับบอร์นมัธเนี่ยวันเสาร์สี่ทุ่มแล้วไปแข่งทีหนึ่งวันพฤหัสเลยวันพฤหัสที่อังกฤษนะครับแต่ของไทยเนี่ยเข้าเช้าวันศุกร์แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับลิเวอร์พูลก็จะเล่นเกม เอฟ เอ คัพ กับพลีมัธน่าจะเป็นทีมท้ายตารางของ The Championship หรือ League ทู น่าจะ The Championship นะพลีมัธเนี่ยทีมท้ายตาราง ก็สี่ทุ่ม วันอาทิตย์ที่เก้านะครับสี่ทุ่มวันอาทิตย์ที่เก้าลิเวอร์พูลก็จะไปเยือนพลีมัธอันนี้ถ้า เน้นๆนะครับตัวจริงบ้างตัวสำรองบ้างแต่อาจจะไม่ใช่ตัวสำรองแบบวันแบบเมื่อคืนที่แพ้ พี เอส วี อาร์ เอฟ นะเป็นตัวตัวจริงตัวหลักผสมผสานกับพวกตัวสำรองดาวรุ่งผมว่าก็น่าจะผ่านพลีมัธได้อย่างแย่ก็อาจจะยิงจุดโทษ <laughs> พูดเป็นลางหรือเปล่าวะเออนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับกลางสัปดาห์ก็จะ เล่นนัดตกค้างกับเอเวอร์ตันนะโดยไปเยือนกูดิสันพาร์คก็ ก็ไม่ได้อะไรครับนะกูดิสันพาร์คกับแอนฟิลด์มันก็เหมือน จะเดินข้ามสวนสาธารณะใช่ไหมอ่าใครที่เคยไปก็น่าจะเรียนรู้ดีแล้วเดี๋ยวลิเวอร์พูลมีโปรแกรมที่เนี่ย ผมว่าถ้าลิเวอร์พูลเก็บ พูดกันตรงๆนะเข้าข้างตัวเองหน่อยถ้าลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะได้หมดเลยชนะบอร์นมัธชนะสเปอร์ชนะพลีมัธ ชนะเอเวอร์ตันผมบอกเลยว่าสองเกมตัดไปนะครับที่จะเจอกับ วูฟที่แอนฟิลด์แล้วก็ไปเยือนแมนซิตี้แล้วตามด้วยเล่นที่โอ้โหลิเวอร์พูลจะได้เล่นในแอนฟิลด์เนี่ย ถี่ๆกันเลยนะครับมีเกมที่จะไปเยือนแมนซิตี้ขั้นกลางหลังจากนั้นก็เล่นที่แอนฟิลด์เจอกับนิวเล่นที่แอนฟิลด์เจอเซา เนี่ยในช่วงปลายกุมภาต้นมีนาเนี่ยผมมองว่าลิเวอร์พูล คืออยู่ในโมเมนตัมที่ดีแต่ปัญหาคือจะต้อง จินตนาการเอาซึมซับความรู้สึกของ ครึ่งฤดูกาลแรกเอามาให้ได้นะครับแล้วก็ก่อนที่จะไป ถึงช่วงที่ผมบอกเนี่ยนะครับอันดับแรกคือสี่นัดหลังจากเนี้ย ลิเวอร์พูลจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้หมด พรีเมียร์ลีกสองนัดเยือนทั้งสองนัดเลยคือเยือนบอร์นมัธ แล้วตบท้ายด้วยไปเยือนเอเวอร์ตันเกมนัดตกค้างแล้วก็เป็นนัดแล้วต้องไปเล่นกลางสัปดาห์ด้วยนะครับในคืนวัน เอ่อน่าจะเป็นคืนวันพฤหัสหรือคืนวันพุธนะน่าจะเป็นคืนวันพุธที่สิบสองกุมภาพันธ์คืนวันมาฆบูชานะครับเข้าเช้าวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ ตีสองครึ่ง แต่มันจะมีตรงกลางนะเนี่ยมีตรงกลางคือฟุตบอลถ้วยนะครับคาราบาวคัพรอบรองอันนี้เล่นที่แอนฟิลด์เจอสเปอร์ก็หนักหน่อยแม้ว่าจะเล่นในบ้าน เพราะว่าสเปอร์เขาก็ไม่มีทางเลือกและอันดับในลีกก็ไม่ได้ดีนะครับสถานการณ์ของออเก้ฮอเก้ผู้จัดการทีมตอนนี้ไม่รู้โดนปลดไปหรือยังผมไม่ทราบ นะครับแล้วก็อีกนัดหนึ่งก็ไปเยือนพรีมัสใน เอฟ เอ คัพรอบสี่ ตรงนี้ก็น่าสนใจว่าสี่นัดหลังจากนี้ถ้าลิเวอร์พูลคว้าชัยหมด ผมบอกเลยว่าฤดูกาลนี้ กระหึ่ม Never give up ครับ You will never walk alone วันนี้มาพูดแค่นี้แหละพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ ไม่ใช่พรุ่งนี้ดิ เมื่อโลกต้องการ <laughs> ให้กำลังใจให้กำลังใจเดโก้โชต้ากลับมาไวๆแล้วพบกันครับสวัสดีครับ